ทุกคนครับวันนี้เราจะมาเปิด
กล่องสุ่ม Baby Three V2
ไม่น่าเชื่อนะว่าเราจะได้เปิดนะเพราะว่าเราอะหามานานไม่ใช่แม่นะครับแม่ผมเนี่ยหามานานมากเลยนะครับผมแต่
ใช่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเป็น Baby Three V2 นั่นเองนะทุกคน
แล้วเปิด V อะไรไป V1 ไปแล้ว
V1 ไปแล้ว
V3 ไปแล้ว
V3 ไปแล้วนะคะทุกคน
แล้วก็อีกต่างๆมากมายแต่ว่า Baby Three V2 เนี่ยเรายังไม่เคยเปิดเลยทุกคน
ใช่ค่ะทุกคน ใช่ค่ะทุกคนเหมือน Baby Three เวอร์ชันนี้นะคะจะเป็นพวกตัวละครแบบว่าสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างนี้นะทุกคนนี่
ใช่
นะคะทุกคนจะมีทั้งหมดกี่แบบเนี่ย2 4 6 8 9 9แบบนะคะตัวธรรมดาแล้ว ซีเคร็ด มีทั้งหมด2ตัว
เราจะได้ไหมเนี่ยโฟกัสฮะสักตัว
อุ้ยน่าตื่นเต้นนะคะทุกคนมางั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่าแม่เบม
เอาเลยเอาเลย
มานะคะทุกคนนี่นะคะจะมีก็จะได้ตัวนี้ทุกคนเป็นคาบิบาร่า กับแมวสองสีนี้นะคะทุกคนไม่เปลี่ยนได้ตัวไหน
อยากได้กระต่ายกับจิ้งจอก
อ๋อกระต่ายจิ้งจอกอีกเหรอ
ใช่จิ้งจอก
เฮ้ยแต่จิ้งจอกน่ารักนะทุกคนอันนี้เขาให้เรามาทั้งหมด8กล่องนะทุกคน
ใช่ แต่น่าจะเปลี่ยนบ้างอันนี้
เราจะแกะประมาณคนละ4กล่องนะคะ
หุย
มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
ได้
เริ่มจากใครก่อน
ได้กันเลย
ไปก่อนนะ โอ๊บ
ได้ไหม
แดงแบบ ซีเคร็ด เลยไหมคือ ซีเคร็ด มี2ตัวทุกคนแต่เหมือน ซีเคร็ด เขาจะเหมือนกันนะแต่น่าจะคนละสี
อ๋อ
พี่ว่า ซีเคร็ด คือตัวอะไร
นี่ไง ตัวนี้คาบิบาระ
คาบิบาร่า
ไม่ใช่
ปึ๊บ ปึ๊บ
ปึ๊บ
เฮ้ย
รู้เรื่อง
การ์ดอยู่ข้างบนเหรอ
ไม่รู้อะ
การ์ดจริง
อุ้ยความถูกนะกัส
ๆความถูก
ก็หงาย
นี่มาดูกันนะว่าจะวิซองน่ารักอะมีแบบซองมันจะมีเสือมีไก่แล้วก็มีหมีโคล่านะคะก็อยากได้หมีโคล่าเหมือนกันนะ เฮ้ย
เฮ้ยจิ้งจอกปะเนี่ยปะเนี่ย
1 2 3 2 3เสือ
เสือ
เฮ้ยหอมอะ
เฮ้ยหอมอันนี้เหมือนอะไรอะ
เหมือนกินสบู่เลย
เหมือนสบู่
เฮ้ยนี่ได้เป็นเสือทุกคนเสือน่ารักอะแล้วตรงแก้มเขาจะเป็นสตรอเบอรี่นะทุกคนแล้วก็จมูกเป็นสีชมพูนะคะผมเป็นสีฟ้าแล้วก็ตาจะเป็นตาแบบปกตินะเป็นตาแก้วนะคะทุกคนนี่ หุยน่ารักอะน่ารักเด้อน่ารักเด้อ
เบอร์10ได้ปะ
อ๋อใช่ค่ะทุกคนแล้วเวอร์ชันนี้นะคะเขาก็จะมีซิปมาให้ด้วย เว็บ เนี่ย
คือเอาไว้ใส่ของใช่ไหม
เฮ้ย ชอบกลิ่นอะ
จินสบู่เหรอแล้วมันใส่ของได้เยอะไหม
น่าจะใส่พวกเหรียญอะไรอย่างเงี้ยได้นะทุกคน
ก็พอได้เนาะพวกเหรียญ น่ารักน่ารักมา
โอเคมาพี่พิมต่อเลยค่ะ
การ์ดอยู่ไหนข้างบนเหรอ
การ์ดจะอยู่ปะ อยู่ปะ
ไม่รู้ไม่เห็น
ไม่เห็นเลย ไม่เอาพี่ไม่น่าอยู่
โอเคมาครับทุกคน นี่นะซีเคร็ดจะแตกไหมนะครับทุกคน1 2ไป ไป ปึ๊บ คาปิบาร่า
คาปิบาร่า
นี่แล้วเป็นตากิ้งซ้ายขวานะครับทุกคนครับนี่
ไหนอะ
เนี่ย
ดูหน่อยวัดผมสีเหลือง
ผมสีเหลืองนี่ผมใช่ไหม นะครับแล้วก็เป็นซิปเหมือนกันนะครับทุกคนครับสามารถใส่เงินใส่เหรียญใส่อะไรได้ก็ได้นะครับทุกคนครับ
น่ารัก เฮ้ย
โอเคน่ารักนะ
ตอนนี้คาปิบาร่าออกไปแล้วทุกคน
ใช่
เดี๋ยวจะมาแกะกันต่อเลยนะคะ
ได้ดิกัดแกะต่อเลยนะจะไปขอให้ดูการ์ดอีกนิดนึง
มา การ์ดดูไหนก่อนนะคะ
โอเคครับ
เราก่อนดูเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อะไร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  อะไรอะไร
เฮ้ย
จริงมะเนี่ย
หนึ่ง สองสามโอ้ยได้เป็นกบทุกคนเฮ้ยกบน่ารักอะแบบตาเป็นตากิ้งนะคะทุกคนมีหนวดแมวด้วยนะกบอะ
กบ ฮะกบอะไรมีหนวดแมวโทษที
แล้วก็มีตาสองตานะคะทุกคนแล้วก็จะมีเป็นมงกุฎนะคะเหมือนเจ้าชายกบเลย
อาจารย์กบ
นี่นะคะทุกคน
อาจารย์กบร้องไง โอเคเก่งมาก
นี่ สีคือแบบสดมากทุกคน ก็คือเหมือนเขาจะมีอย่างเหมือนจะเป็นสีเขียวนีออนอย่างเงี้ยพี่พิม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย จริงเหรอ
กบอะใช่ใช่ใช่
ฮะ
เนี่ย
โอ้ยโหแกะกล่องได้แบบ
เฮ้ยการ์ดอยู่บน แต่การน่าจะคว่ำอยู่อะ
เห็นนะ
ไม่คว่ำ
ไม่เห็นละไม่เป็นไรโอเคเดี๋ยวพิมพ์ขอไม่เห็นแล้วกันจะได้ลุ้นนะ1
เออ
2ฮึบอ่ะยังแล้วก็1 2ฮึบ โอ้ยโคอาล่าแล้วเป็นตาร้องไห้น่ารักมาก
มี
ถ้าเป็นตาร้องไห้แล้วก็เป็นตาน้ำข้างในนะ
โอ้ใช่
จะสวยมาก
อยากได้ตาน้ำมาทุกคน
ใช่ผมก็อยากได้ตาน้ำเหมือนกัน น่ารักอะทุกคนผมชอบตานี้มากเลยนะ
ต่อไปตาโฟกัสนะทุกคน
แต่ว่าพอรู้จักกับตาน้ำก็รู้สึกชอบตาน้ำมากกว่า
โอ้ no
เนาะ
ขาดนิดหน่อย
มาเลย
บ่อยนิดนึง
อันเนี้ยฟิล์มขาดแบบว่ายับเยินเลย
การอยู่ข้างล่างโอเค มาทุกคนมาเริ่มแกะกันเลยนะคะ อยากได้ตัวไหนอ่ะอยากได้แมวทุกคนตอนนี้หมาจิ้งจอกยังไม่ออกนะแมวหมาจิ้งจอกกระต่ายไก่นะปึ๊บโอ้ย
จัดไป
กูพูดไก่เมื่อกี้เลยทุกคนได้ไก่
เฮ้ยไก่จริง
เฮ้ยตากลิ้งนะคะบนหัวจะเป็นสีชมพูนะแล้วก็จะเป็นไก่เฮ้ยน่ารักอ่ะ
มา ตอนนี้เราเหลือกันอีก3กล่องนะก็คือกล่องนี้กล่องที่ผมเพิ่งเปิดมาแล้วก็กล่องอีก2กล่องตรงนู้น
ใช่ค่ะทุกคน
มาผมเปิดนะครับทุกคน นี่เปิดกันแบบรวดเร็วเลยนะ1 2ไปไป เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย กระต่าย
ไม่ใช่ซีเคร็ดไม่ใช่ซีเคร็ดแต่ว่า
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยไอ้กันดู
เฮ้ย ตาน้ำเหรอ
สีดำตาน้ำสีทอง เจ็บคอ
นี่ เฮ้ยตาน้ำเฮ้ยน่ารักอะเมื่อกี้บอกไปเลยค่ะว่าอยากได้ตาน้ำ
นี่แม่ดู นี่ดูตาน้ำสีนี้นี่ อุ้ยอะไรสีชมพู
ก็เอาไปอวดแม่นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวจะมาแกะกันต่อเลยก่อนเนาะมา
โคตรสวย
ตอนนี้นะคะทุกคนเราเหลือเป็นหมาจิ้งจอกเหลือเป็นแมวตัวนี้นะคะแล้วก็เหลือเป็นกบแล้วก็ซีเคร็ดเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรก็จะแกะ มาทุกคนเฮ้ย นี่ตัวใหญ่อะตัวใหญ่แกะ
ตัวใหญ่ก็แสดงว่า
ซีเคร็ด 1 2 3 สาม เฮ้ย secret ทุกคนคะ secret นะคะเราได้เป็นเหมือนจะเป็นมังกรนะ
ใช
เฮ้ย่สวยอะแต่เมื่อกี้ยังบนอยู่เลยนะแต่เหมือนเขาจะไม่มีการ์ดมาให้ทุกคนเพราะว่าโฟกัสเปิดมาแล้วไม่มีการ์ด
อ้าว ไม่มันกระเด็นหรือเปล่าดูดีๆก่อนก็อาจจะดีใจแล้วแบบการ์ดมันกระเด็นเนี่ยค่อยหาก็ได้ แต่มันน่าจะมีนะการ์ด secret อะ
สวยอะสวยอะดูดิ
นี่ secret เป็นมังกร
คืออ c เซสซอรี่เยอะมาก
เฮ้ยหรืออีกอันหนึ่งมังกรอาจจะเป็นมังกรสีแดงก็ได้ทุกคน
เหรอ
เฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ย
มังกรแดงไงกลางไม่เห็น
เห็นแล้วเหรอ
โอ้ยถ้าเกิดซีกับคู่นี้ เท่เลยพี่พิม
เวอร์อะเวอร์อะ
กรีดรอเลยเด้อ
จิ้งจอ
ว้าวจิ้งจอกอุ้ยน่ารักตัวเนี้ยตากลิ้ง
ก โอ้ย เป็นตากลิ้งนะกลิ้งแบบซ้ายขวานะครับทุกคน
ตากลิ้งอย่าโฟกัสกลิ้งนะ
เนี่ย กลิ้งอย่างนี้ได้ไหมเนี่ยกลิ้งอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ไม่ได้ไม่ได้มันชิดกันได้อย่างเดียว
ตั้งตาเหล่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 อย่างเงี้ยตาเหล่ตาเหล่
ได้ไหม
นี่ให้กดกล้องดูตาเหล่
พอแล้วทุกคน
โอเคกดตาแย่
โอเค
นี่ซีเคร็ตก็แตก
และ ใช่ค่ะทุกคนนี่ก็จะเป็น ซีเคร็ดของพวกเราในวันนี้นะคะของวันนี้นะคะพวกเราแน่นอนค่ะพวกเราต้องนอนหลับฝันดีแน่นอนนะคะวันนี้
ใช่แล้วการ์ดอยู่ไหนกัน
น่าสิการ์ดอย่างไรเดี๋ยวจะไปตามหาการ์ดกันนะคะทุกคนเอาละค่ะทุกคนเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด
แชร์
subscribe ให้เราด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบายเย้ เย้ แม่หนูได้ซีเคร็ดแม่ แม่ได้ซีเคร็ดเย้
เย้
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อเติมความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน